สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี อ่า สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะก็พบกับคุณครูเบญญาภากันนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูจะมาทบทวนเนื้อหา วิชาภาษาไทยนะคะ ที่เราได้เรียนผ่านไปแล้วนะลูกเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าเราจะมาทบทวนเรื่องอะไรกันค่ะ เรื่องที่เราจะมาทบทวนกันในวันนี้นะคะลูกก็คือเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ เรามาดูความหมายของมาตราตัวสะกดกันนะคะลูก มาตราตัวสะกดก็คือพยัญชนะที่ประกอบอยู่ท้ายคำหรือพยางค์นะคะ มาตราที่เป็นตัวสะกดได้นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน แปด แม่หรือ แปด มาตรานะคะ และก็สำหรับการใช้มาตราตัวสะกดทั้ง แปด แม่นะคะ หรือ แปด มาตรานี้นะคะ ก็จะแบ่งออกได้อีกเป็น สอง ชนิดดังนี้นะคะ อ่า หนึ่ง มาตราตัวสะกดตรงแม่นะคะ ใช้ตัวสะกดตัวเดียว มีสี่แม่หรือสี่มาตราด้วยกันนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ มาตราแรกก็คือมาตราแม่กงนะคะ คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ เช่น กาง ซุง แต่ง มุง เพียง ลูกๆก็จะเห็นแล้วนะคะว่า คุณครูจะเน้นตัวสีแดงไว้ให้ใน หลังคำนะคะ ที่เป็นตัวสะกด อ่า ต่อไปมาตราที่สองก็คือมาตราแม่กลมนะคะ ก็คือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำว่าตาม ชุม เค็ม โฟม เสียมนะคะ อ่าครูก็จะเน้น มอม้าตัวสีแดงๆไว้ให้อีกนะคะสำหรับที่เป็นตัวสะกด อ่ามาตราต่อไปนะคะลูกก็คือมาตราแม่เกยนะคะคือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ เช่นกาย เชยโบย นุ้ยนะคะเนยอ่า มาตราแม่เกยก็จะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะเน้นสีแดงไว้ให้แล้วเช่นกันนะคะ ต่อไปมาตราที่มีตัวสะกดตัวเดียวมาตราที่สี่นะคะก็คือมาตราแม่เกลแม่เกลก็คือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะลูก อ่าเช่นคำว่าขาวแนว เจียวสิวนะคะ แม่เกิลก็มีวอแหวนเป็นตัวสะกดเช่นกันนะคะเน้นตัวสีแดงไว้ให้แล้วนะลูก อ่าทีนี้ครบแล้วมาตราตัวสะกดที่มีพยัญชนะสะกดตัวเดียวมีด้วยกัน สี่มาตรานะคะ ก็คือแม่กงแม่กลมแม่เกยและแม่เกิลต่อไปเรามาดูมาตราตัวสะกดนะคะที่มีพยัญชนะหลายตัวมาตราแรกก็คือมาตราแม่กกนะคะ จะมีตัวสะกดอะไรบ้างนะคะก็คือมีกอไก่ขอไข่คอควายและคอระฆังนะคะ ตัวอย่างคำนะคะในมาตราแม่กกเช่น โบกโบกก็จะมีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ สุขสุขก็จะมีขอไข่เป็นตัวสะกด โชคก็จะมีคอควายเป็นตัวสะกดนะคะ เมฆก็จะมีคอระฆังเป็นตัวสะกด อ่าคุณครูก็เน้นตัวสีแดงๆไว้ให้นะคะเหมือนเดิม อ่าต่อไปมาตราที่สองนะคะมาตราแม่กด คือคำที่มีตัวอะไรบ้างสะกดนะคะมาดูเลยมีตัวดอเด็กตอเต่าดอชดาตอปะตัก ถอฐานถอถุง ทอนางมนโททอพุทเท่านะคะตอเต่า ถอถุงทอทหารทอธงสอสาลาสอฤาษีสอเสือนะคะลูกตัวถอถุงมันจะซ้ำอยู่นะคะอ่า ตัวอย่างคำเช่นคำว่า จด จดมีดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ ต่อไปคำว่าจิตมีตอเต่าเป็นตัวสะกด กดมีดอชฎาเป็นตัวสะกด พัดมีทอผู้เฒ่าเป็นตัวสะกด รถมีถอถุงเป็นตัวสะกด บาทมีทอทหารเป็นตัวสะกด เศษมีสอฤาษีเป็นตัวสะกด แล้วก็แก๊สนะคะ มีสอเสือเป็นตัวสะกด สำหรับแม่กดเรามาดูแม่ต่อไปเลยนะคะ มาตราแม่กลคือคำที่มีตัวนอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาเป็นตัวสะกดนะคะ เช่น คน นุ่น คนแล้วก็นุ่นมีนอหนูเป็นตัวสะกด บุญ มียอหญิงเป็นตัวสะกด คุณมีนอเนนเป็นตัวสะกด การมีรอเรือเป็นตัวสะกด ผลมีลอลิงเป็นตัวสะกด วานมีลอจุฬาเป็นตัวสะกดนะคะ คำเหล่านี้ก็จะอยู่ในมาตราแม่กล ต่อไปมาตราแม่กบนะคะ ตัวหลักของมาตราแม่กบคือบอใบไม้เป็นตัวสะกด และก็มีตัวร่วมสะกดด้วยกันคือ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภานะคะ ตัวอย่างคำเช่น แนบ แนบมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ รูปมีปอปลาเป็นตัวสะกด ภาพมีพอพานเป็นตัวสะกด กราฟมีฟอฟันเป็นตัวสะกด ลาบมีพอสำเภาเป็นตัวสะกดนะคะ ครบแล้วทั้ง สี่มาตราสำหรับมาตราที่มีตัวสะกด หลายตัวนะคะ รวมกันแล้ว ก็มีแปดมาตรานะคะ มีแม่กงนะคะ มีงองูสะกด แม่กลมมีมอม้าสะกด แม่เกย มียอยักษ์สะกด แม่เกลมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ แล้วก็แม่กกมีกอไก่เป็นตัวสะกด ร่วมด้วยขอไข่ คอควาย คอระฆังนะคะ แล้วก็แม่กดนะคะ ลูกตัวหลักก็คือดอเด็กสะกด แล้วก็มีพยัญชนะนะคะที่ร่วม เป็นตัวสะกดคือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนตัวดอเด็กนะคะ แล้วก็แม่ กลนะคะ มีนอหนูเป็นตัวหลักในการสะกดนะคะ แล้วก็คำหลักๆที่ออกเสียงเหมือนนอหนู แล้วก็สุดท้ายแม่กบนะคะ มีบอใบไม้เป็นตัวสะกดหลักแล้วก็มีพยัญชนะ ตัวร่วมด้วยที่อ่านออกเสียงเหมือนบอใบไม้ทีนี้เรามาดูนะคะฝึกอ่านคำ ทั้งแปดมาตราการเป็นตัวอย่างคำที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้ดูแล้วก็ฝึกอ่านกันนะคะ อ่าเรามาเริ่มอ่านกันเลยคำแรกนะคะลูก กางเกงนะคะกางเกงลูกก็จะเห็นว่า พยัญชนะตัวสะกดของกางเกงก็คืององูนะคะอยู่ในมาตราแม่ กงนะคะลูกอ่าต่อไปแต่งตั้ง แต่งตั้งพยัญชนะตัวสะกดของคำนี้ก็เป็นงองูเหมือนกันอยู่ในมาตราแม่กงนะคะ คำต่อไปอมยิ้มอมยิ้ม มีมอม้าเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กลมนะคะ ต่อไปชมรม ชมรมก็มีมอม้าเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กลมเหมือนกันนะคะ คำต่อไปเฉยเมยเฉยเมยมียอยักษ์เป็นตัวสะกดอยู่ใน มาตราแม่เกยนะคะ คำต่อไปโวยวายมียอยักษ์เหมือนกันอยู่ในมาตราแม่เกย คำต่อไปค่ะแวววาว มีวอแหวนเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกลนะคะ สีเขียวมีวอแหวนเป็นตัวสะกด อยู่ในมาตราแม่เกล เชื้อโรคมีคอควายเป็นตัวสะกด เชื้อโรคนี้จะเป็นคำสะกดไม่ ตรงแม่หรือไม่ตรงมาตรานะคะ อยู่ในแม่กกอ่าต่อไปกระจกกอไก่อยู่ในมาตราแม่กกนะคะ คำต่อไปจดจำดอเด็กอยู่ในมาตราแม่กด รสชาตินะคะ เป็นคำสะกดไม่ตรงมาตราอยู่ในมาตราแม่กดนะคะ โอกาส สอเสืออยู่ในมาตราแม่กดสะกดไม่ตรงมาตรานะคะหรือไม่ตรงแม่ ต่อไปบุญคุณยอหญิงกับนอนเนนอยู่ในมาตราแม่กลนะคะ มีตัวสะกดไม่ตรงมาตรานะคะหรือไม่ตรงแม่ ต่อไปการบ้าน รอเรือกับนอหนูอยู่ในมาตราแม่ กลนะคะรอเรือสะกดไม่การรอเรือสะกดไม่ตรงแม่นะคะส่วนบ้านนอหนูสะกดตรงแม่ตรงมาตรานะคะ คำต่อไปผลไม้ลอลิงอยู่ในมาตราแม่กลนะคะสะกดไม่ตรงแม่หรือไม่ตรงมาตรา ราบเรียบอยู่ในแม่กบนะคะ รูปภาพอยู่ในมาตราแม่กบ มีตัวสะกดไม่ตรงมาตรานะคะ ยีราฟฟอฟันอยู่ในมาตราแม่กบ มีตัวสะกดไม่ตรงมาตรา สัญญาณนะคะ ยอหญิงกับนอนีน อยู่ในแม่กล มีตัวสะกดไม่ตรงมาตราอ่ะทีนี้ เราทบทวนเนื้อหากันเสร็จแล้วนะคะ เกี่ยวกับมาตราตัวสะกด คุณครูก็อยากจะฝากนะคะ ให้ลูกๆกลับไปอ่านในใบความรู้ นะคะ ทบทวน สัปดาห์ก่อนๆที่คุณครูได้ให้ใบใบความรู้ไปแล้ว ให้ลูกกลับไปอ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่าแล้วก็ขอให้ลูกๆตั้งใจเรียน แล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ พบกันแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ